กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทั้งบ้านนะครับ สวัสดี พี่น้องที่น่ารักทุกท่านเนาะ ตอนนี้ผมก็ทำการนะฮะปูกระเบื้องเนาะ จากด้านโน้นมาถึงด้านนี้นะครับ อ่าก็ทั้งหมดปูไปได้หกแผ่นแล้วนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ อ่าก็เหลืออีก สองแผ่นใหญ่ๆแล้วก็มาเก็บขอบ นะด้านนี้นะครับเพราะว่ามันเศษเนาะ แล้วก็จะไปติด คิ้วนะทางประตู ฝั่งด้านโน้นนะครับผม ส่วนด้านบนนะฮะ ช่างในก็ เร่งนะฮะฝีเท้านะครับผม ในการ ติด ฝานะครับ
ของเองเอาลงไหมเนาะ
นะฮะนี่ครับผม ฮารุฮาลามากเลยนะฮะดูจะสังเกตได้ว่า เราติด รอบบ้านทั้งหมดแล้วนะฮะ แสงสว่างมันยังส่องเข้ามาด้านหลังนะฮะ บ้านนี้ไม่ทึบแน่นอนนะฮะ เอฟ ซี ผู้ที่น่ารักทุกท่านเนาะ นะครับผมผมก็นี่นะฮะ เอฟ ซี
แผ่นตัวนี้เลยนะ
ทำไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะสมบูรณ์นะครับผม ด้านในนี่ ฝาเชื้อรามันเหลือเยอะนะฮะ เอฟ ซี ระหว่างห้องเนาะเราจะติดทั้งสองสองด้านเลย นะครับสองฝั่งเลยนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อความสวยงามนะฮะ เพราะว่า ด้านนี้ก็จะไม่เห็นเหล็กด้านโน้นก็จะไม่เห็นเหล็กนะฮะ เอฟ ซี นี่ครับผมถ้าติดฝั่งเดียวมันอีกห้องมันก็จะเห็นเหล็กนะฮะพี่น้อง
เอาแผ่นกระดาษแล้ว
อืมนี่ สุดยอดเนาะนี่นะครับเป็นบ้านที่ เอ่อฮารุฮาลามากนะครับพี่น้องนะ นี่ สวยงามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ้าวเพื่อไม่เป็นการ
งามได้นี่
ฮะ
แค่กระเบื้องก็สวยงามแล้ว
แมนแค่กระเบื้องก็สวยนะครับผมนะ
เอาแผ่นตัวนี้พามาเห็นไหม มาลองดูก่อน
น้ำต้นไม้เหรอ
ชาวบ้านกกตูมเนาะบางท่านก็
พูดเป็นเสียงเดียวกัน
เอ่อ มาเห็นนะฮะโอ้ยไม่คิดว่านะ ช่างพงจะ
หันหันมาหน่อยหัน
เอ่อทำได้ขนาดนี้นะ
หันเออนั่นแหละหันหันอย่างนั้น
ทีมงาน เนาะ ก็อยากจะ ให้พวกผมเนาะเข้าไปทำบ้านให้นะครับผม แบบเอาแบบนี้แหละมันสวยดีนะครับกระทัดรัดไม่เล็กไม่ใหญ่ นะครับผม พอดีอยู่เนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ไป
อ่า ขนาด พ่อตานะกับแม่ยายผมนะก็อยากจะ
ขีดปะ ดำดู
อยากจะได้เหมือนกันเนาะบ้านหลังเท่านี้นะครับผม
เอาลงมาอีกเอา
นะเดี๋ยวผมถูกรางวัลก่อนเนาะผมบอกแบบนี้นะครับถ้าผมถูกเอ่อ รางวัลที่หนึ่งนะฮะผมก็จะอาจจะทำให้นะฮะ นะอาจนะครับพี่น้องอาจจะทำให้นะครับเนาะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับ ก็ ย้ำนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน อย่าเพิ่งเบื่อพวกเรานะฮะเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องขอลองขอลองอย่าเบื่อกันนะครับ อ่า
ได้อยู่ได้อยู่แล้วเนาะ หรือว่าจะเอาแผ่นใหม่ปะ
นะฮะ
ถ้าแผ่นใหม่ก็โอเค
ตอนนี้นะครับผม
อันนั้นแหละทำนั้นน่ะได้แล้วนะ
เอ่อช่อง ช่างนี้นะฮะ
เอาแผ่นใหม่ดีกว่าไป
นะ
ได้อยู่นะ
ช่องช่างนี้นี่
ตัวนี้มันได้อยู่แต่ว่าไม่ไม่เท่ากับฝั่งนู้นเอาแผ่นใหม่ดีกว่า
อาจจะถึงนะ หนึ่งพัน ซับในวันนี้เลยนะครับผม
นะ
ถ้าพี่น้องเข้าไปกดติดตามเนาะขาดอีกไม่กี่ท่านนะนะก็จะถึง
เอาเอาแผ่นใหม่มาดู เดี๋ยวเข้าไปขีดเส้น
อ่า หนึ่งพันซับนะครับผม
เก็บไว้เผื่อ
ลงอะไรอยู่เพิ่งลง
ตอนนี้เก้าร้อยกว่าแล้วนะฮะพี่น้อง
ผมจะไปตั้งกล้องก่อน เหรอโอเค
นะ ฝากพี่น้องด้วยเนาะ ท่าน โดดลงมาเลยบอก
อืมอย่าไปเหยียบเลย ไม่เหยียบ เออตรงนี้อันเดี๋ยวจะเอาบันไดแล้วนะ
เอาอะไร
เหมือนเหมือนหรือเปล่าเออเหยียบเหยียบไว้หน่อย ทำไมมันร้อนวะ
ร้อนบ่ ร้อนร้อนร้อน อ่ะก็กำลังเริ่มมีเสียงแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะ
เฮ้ยระวังหักระวังหักมันจี
อืม
ตามมากัน
หักมันจีหัก
ไม่อยากอ๋อ
เหยียบมันบล็อกลงเหยียบได้แล้วเนาะ
เหยียบใจ
นี่
อย่าเฝ้าเหยียบได้อันไม่ไม่นี่นะ
บ่ถามว่าเหยียบแถวนี้ได้อยู่เนาะ
เออได้อยู่แถวนั้นนะ แต่ว่าแถวนี้ข้างนอกข้างนอกอย่าเหยียบ
มาโกโก้
โอ้มัน
ขึ้นมา
มันดูสูง
ปากกาไม่คิดมีบ่เนี่ยนะ ปากกาไม่คิด
ไปไม่ขึ้นมา เค้ก เค้ก เอาไปเอาไม่คิดมาเลย
ช่างอะไรกระเป๋าช่างก็มีอยู่ อืม
ให้ผมขึ้นไปป่ะ
เออขึ้นมาเลย
โอ้โห
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
วางกับดักแล้วนี่
เร็ว
เดี๋ยว
มา มาเร็วมา
เค้กคูณมืดโม่เลยนะ
มา
ตอนนี้กี่โมงแล้ว สิบเอ็ดแล้ว ช่างพงผสมอยู่ครับ
เอายัง
ผสมเลย
มา เอา เออยังไม่ใช่ไม่ได้เอาอันนี้
เอาให้มันเสร็จ ให้เสร็จก่อนเที่ยง ตอนบ่ายจะขึ้นโครง เนาะ ตอนบ่ายนี่จะขึ้นโครงเอ่อ มุกหน้าต่อด้านหน้า นี่ นะฮะ
ไอ้ตรงกับกระเสานี่ว่ะ
ตลับเม็ดค่อยไปใส่อ
ยกขึ้นเทิง
ีก
โอเคแล้วบ่
โอ้ยผู้ใดอยากตลับเม็ดไปเนาะบัดนี้เนาะ
มันบ่ติดเลยแหละ
เออ
บ่บ่ติดตัวนี้นี่
ฮะ
มันบ่ติดตัวนี้แล้วนี่
มันคือปติด
มันมันคันขึ้นนี่คันขึ้นไปติด
อื มตลับเม็ดสองอันก็ยากเดียวเนาะ
เอายกมาดู
นี่มันสิห่างจังซี่
อ๋อเออเอาเท่านี้เอาเท่าเอาเท่าที่มันติด ประมาณนี้เนาะ
ยังอีกหน่อย
หืม
หน่อยหน่อยอีกหน่อย
มันก็ลงหลายเลย
มันอันนั้นเลย
เอาเอาเอาขึ้นไปยังน้อยประมาณนี้
กระเบื้องมาหน่อย
อันเท่ามูมันน่ะนะ
กระเบื้องกระเบื้อง
ได้บ่เท่านี้นะงามบ่
ได้
ได้อยังนั้นบ่
ได้
ไปทางนี้
นะก็จะเร่งนะปู ให้มันเสร็จก่อน ก่อนเที่ยงนะครับผม
อันนี้มันงามมันบ่นี่เท่าที่เบิ่ง
ก็ เหลืออีกนิดเดียวเนาะ
ฮะ
งามแล้วมันบ่นี่เท่าที่
ทุกท่าน
งามแล้ว
เบิ่ง
งามแล้วงามแล้วงามแล้วบ่
เดี๋ยวเด้อต่อไป
เออ
เอามันก็เป็นอย่างสั้นมันมันบ่งามเด่นเนาะ
ฮะ
มันงามอยู่บ่เนี่ย
ไม่มันไหมมันได้ตัดนี่แหละ
อืม นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณา ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ คอยหลงเลยจ้ะจังไหนดับคอยสิวัดไม่อยู่ครับสวัสดีครับ